สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะภาษาญี่ปุ่นแสนสนุกเราจะมาเรียนภาษาญี่ปุ่นผ่านวันสงกรานต์กันค่ะสงกรานต์นะคะเป็นเทศกาลปีใหม่ไทยที่ทั้งสนุกสดชื่นแล้วก็อบอุ่นใจเราจะได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับวันสงกรานต์แล้วก็ประโยคที่ใช้ได้จริงสามารถเอาไปอธิบายนะคะให้คนญี่ปุ่นได้รู้จักในส่วนของวันสงกรานต์มากขึ้นค่ะโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะเรามาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่กันก่อนนะคะคำศัพท์ตัวแรกนะคะจะเป็นอะไรไม่ได้เลยก็คือคำว่าสงกรานต์นั่นเองตัวนี้เราใช้ทับศัพท์ภาษาไทยได้เลยค่ะอาจจะออกเสียงออกแนวญี่ปุ่นนิดนึงเนาะก็จะเป็นซงกุรันซงกุรันนะคะถัดมาค่ะตัวนี้จะมีความหมายว่าวันปีใหม่ของไทยไทโนโอโชกาสึไทโนโอโชกาสึไทยก็คือประเทศไทยตามด้วยโนะนะคะเป็นการเชื่อมคำเนาะโอโชกาสึจะมีความหมายว่าวันปีใหม่นั่นเองค่ะและตัวถัดมานะคะที่เกี่ยวข้องก็คือการกลับบ้านช่วงเทศกาลค่ะภาษาญี่ปุ่นเราจะพูดว่าคิเซคิเซและตัวถัดมานะคะมีความหมายว่าเทศกาลค่ะนั่นก็คือมัตสึริมัตสึริถัดมาค่ะจะมีความหมายว่าครอบครัวนั่นก็คือคาโซคุคาโซคุและขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือน้ำนั่นเองค่ะมิสึมิสึและถัดมาค่ะถ้าเราต้องการจะบอกว่าสาดน้ำหรือรดน้ำเราจะพูดว่ามิสึโอะคาเครุมิสึโอะคาเครุถัดมานะคะถ้าเราบอกว่าเล่นน้ำนะเราจะพูดว่ามิสึอาโซบิโอซุรุมิสึอาโซบิโอซุรุมิสึก็คือน้ำนะคะอาโซบิโอซุรุแปลว่าเล่นนั่นเองค่ะและตัวถัดมานะคะตัวนี้จะมีความหมายว่าน้ำอบนั่นเองคาโอริมิสึคาโอริมิสึคาโอริก็คือกลิ่นหอมนะคะมิสึก็คือน้ำนะคะในภาษาญี่ปุ่นนะคะจะไม่มีคำเฉพาะตรงตัวเนาะในส่วนของคำว่าน้ำอบไทยนะคะเราก็เลยใช้ในส่วนของคำว่าน้ำบวกกับกลิ่นหอมเข้ามาเนาะก็จะมีความหมายว่าน้ำที่มีกลิ่นหอมนั่นก็คือน้ำอบไทยนั่นเองค่ะและถัดมานะคะรดน้ำผู้ใหญ่เราจะพูดว่าเมเวโนฮิโตะนิมิสึโอะคาเครุเมเวโนฮิโตะนะคะจะมีความหมายว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเราหรือมีอายุมากกว่าเรานั่นเองค่ะตามด้วยคำช่วยนี้มิสึโอะคาเครุเมื่อกี้เรียนไปแล้วใช่ไหมคะนั่นก็คือการรดน้ำการสาดน้ำนั่นเองแต่เราใช้กับในส่วนของผู้ใหญ่นี้เราจะใช้คำว่ารดน้ำผู้ใหญ่นั่นเองค่ะเมเวโนฮิโตะนิมิสึโอะคาเครุ ทีนี้ถ้าเราจะบอกว่าสรงน้ำพระนะคะ เราจะใช้คำว่าบุซุโซนิมิสึโอะคาเครุบุซุโซนิมิสึโอะคาเครุก็เปลี่ยนนะคะคำข้างหน้าให้เป็นบุซุโซที่มีความหมายว่าพระพุทธรูปนั่นเองค่ะ แล้วก็ต่อด้วยคำช่วยนี้ต่อด้วยมิสึโอะคาเครุได้เลย หลังจากที่เราได้เรียนคำศัพท์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูประโยคที่เกี่ยวข้องกับวันสงกรานต์กันบ้าง จะได้เอาไปใช้ในการอธิบายให้คนญี่ปุ่นได้เข้าใจวัฒนธรรมไทยมากขึ้นค่ะ เริ่มจากประโยคแรกนะคะ เราต้องการจะสื่อว่าสงกรานต์คือวันปีใหม่ของไทย เราจะพูดว่าสงกรานต์ว่าไทโนโอโชกาสึเดส สงกรานต์ว่าไทโนโอโชกาสึเดสก็เป็นการเอาคำที่เราเรียนไปเมื่อกี้นะคะ มาประกอบเป็นรูปประโยคนั่นเอง สงกรานต์ก็คือวันสงกรานต์แล้วตามด้วยคำช่วยว่าไทโนโอโชกาสึก็คือวันปีใหม่ของไทยนั่นเอง แล้วก็ลงท้ายด้วยเจ็ดเพื่อให้มีความสุภาพมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างถัดมากันเลยนะคะ ในประโยคนี้นะคะ เราต้องการจะบอกว่าในช่วงสงกรานต์หลายคนเดินทางกลับบ้านสงกรานต์นิวะโอคุโนฮิโตะกะคิเซชิมัสสงกรานต์นิวะโอคุโนฮิโตะกะคิเซชิมัส สงกรานต์นะคะ ตามด้วยคำช่วยนิวะเนาะเป็นการเน้นนะคะ แล้วก็ตามด้วยโอคุโนฮิโตะนะคะ มีความหมายว่าหลายคนนั่นเอง โอคุแปลว่าเยอะมากหรือหลายคนนั่นเองนะคะ อันนี้เราใช้คำช่วยโนะมาเชื่อมแล้วก็ต่อด้วยฮิโตะที่แปลว่าคนนั่นเองค่ะ ตามด้วยคำกริยาคิเซชิมัสเนาะ คิเซตอนแรกเป็นคำนามใช่ไหมคะ เราทำเป็นคำกริยาได้โดยเติมชิมัสเข้าไปค่ะ ก็จะมีความหมายว่าเดินทางกลับบ้านนั่นเอง ประโยคถัดมาค่ะ ถ้าเราต้องการจะบอกว่าสงกรานต์นะ เราก็มีการใช้เวลากับครอบครัว เราจะพูดว่าสงกรานต์ว่าคาซุคุโตสุโกชิมัส สงกรานต์ว่าคาซุคุโตสุโกชิมัส สงกรานต์ก็คือสงกรานต์นั่นเองนะ คาซุคุเมื่อกี้เราเรียนไปแล้วนั่นก็คือครอบครัวเนาะ ใช้คำช่วยโตมาค่ะ สุโกชิมัสก็คือการใช้เวลานะคะ การใช้ชีวิตนะคะ กับครอบครัวนะคะ ในช่วงวันสงกรานต์นั่นเองค่ะ และถัดมาค่ะ อันนี้ต้องการจะบอกว่าสงกรานต์เป็นเทศกาลที่สนุก เราก็จะพูดว่าสงกรานต์ว่าทาโนชิมัตสึริเดส สงกรานต์ว่าทาโนชิมัตสึริเดส อันนี้เราใช้คำว่าทาโนชิที่มีความหมายว่าสนุกสนานมานะคะ เป็นคำขยายเนาะ อยู่ข้างหน้าคำว่ามัตสึริที่มีความหมายว่าเทศกาล แล้วก็ลงท้ายด้วยเดสได้เลยค่ะ ก็จะมีความหมายว่าสงกรานต์เป็นเทศกาลที่สนุกนั่นเอง และถัดมานะคะ ถ้าเราต้องการจะบอกว่าพวกเราหรือทุกคนก็ได้นะคะ สาดน้ำกันนั่นเองนะคะ มินนาเดมิสึโอคาเคมัส มินนาเดมิสึโอคาเคมัส มินนานะคะ ก็คือทุกคนนะคะ ในที่นี้เราอาจจะแปลว่าพวกเราก็ได้เนาะ จะได้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ แล้วต่อด้วยมิสึโอคาเคมัส ก็คือพวกเรานี่นะ ก็มีการเล่นสาดน้ำกันนั่นเองค่ะ และถัดมาค่ะ วันสงกรานต์เรารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ สงกรานต์では目上の人に水をかけますสงกรานต์では目上の人に水をかけますอันนี้ก็ไม่ยากเลยเนาะ เพราะเราเรียนคำศัพท์ไปแล้วใช่ไหมคะ สงกรานต์ではนะคะ 目上の人にก็คือคนที่มีอายุสูงกว่าเรานั่นคือผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ แล้วต่อด้วยมิสึโอะคาเคมัสก็คือเราไปรดน้ำนะคะ ดำหัวในส่วนของผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ และถัดมานะ ตัวนี้จะมีความหมายว่าฉันรดน้ำอบให้คุณย่าโอบาจังนิคาโอริมิสึโอะคาเคมาชิตะโอบาจังนิคาโอริมิสึโอะคาเคมาชิตะโอบาจังนะคะ ก็คือคุณย่าหรือคุณยายนั่นเองนะคะ แล้วตามด้วยคำช่วยนี้เนาะ คาโอริมิสึนะคะ ก็คือน้ำอบไทยนั่นเองนะคะ น้ำที่มีกลิ่นหอมเนาะ แล้วก็ต่อด้วยโอะคาเคมาชิตะ อันนี้คาเคมาชิตะนั้นหมายถึงว่าเป็นรูปอดีตไปแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้ลดอาจจะใช้ว่าคาเคมัสก็ได้นะ แต่ถ้าเราเอามาเล่าในส่วนของอดีตที่เราลดไปแล้ว เราก็ใช้คาเคมาชิตะค่ะ และถัดมานะคะ อันนี้ก็จะเป็น ประโยคที่มีความหมายว่าฉันเล่นน้ำกับเพื่อนโทโมเดจิโตมิสึอาโซบิโอชิมาชิตะโทโมเดจิโตมิสึอาโซบิโอชิมาชิตะ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วนั่นเอง เพราะว่าลงท้ายด้วยมาชิตะใช่ไหมโทโมเดจิก็คือเพื่อนนะคะ แล้วก็ต่อด้วยคำช่วยโตะนะคะ ก็คือเล่นกับเพื่อนนั่นเองเนาะ มิสึอาโซบิโอชิมาชิตะ ก็คือเล่นน้ำกับเพื่อนนะคะ และถัดมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประโยคสุดท้ายแล้วนะคะ ของคลิปนี้ก็คือ ฉันไปส่งน้ำพระที่วัดนั่นเอง โอเทราเดบุซุโซนิมิสึโอคาเกมาชิตะ โอเทราเดบุซุโซนิมิสึโอคาเกมาชิตะ โอเทระก็คือวัดนั่นเองนะคะ แล้วใช้คำช่วยเดมา เพราะว่าบ่งบอกถึงสถานที่ใช่ไหม บุซุโซก็คือพระพุทธรูปนั่นเองค่ะ แล้วตามด้วยคำช่วยนี้มิสึโอคาเคมาชิตะ ก็เป็นรูปอดีตก็คือผ่านมาแล้วนั่นเอง ฉันไปส่งน้ำพระที่วัดมานั่นเองนะคะ โอเค เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้เนาะ เราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับวันสงกรานต์ยังไงนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขในวันสงกรานต์นะคะ ขอให้สนุกแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืม Subscribe ช่องของเราเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ชื่นบานหทัยสงกรานต์สงกรานต์